สวัสดีครับ Chang-cx เกษตรตามภาษา วันนี้พามาปล่อยปลา จะมีปลาดุกรัสเซียครับ ปลาตะเพียน แล้วก็ปลานิลเนาะครับ จิตรลดา 1 แปลว่ามาแต่กรมประมงนะครับนะ เดี๋ยวมื้อนี้สิให้อ้ายเพิ่นมาปล่อยซอย เดี๋ยวเราปล่อยปลาดุกก่อน เจ้าแล้วปล่อย ให้เจ้าปล่อย เดี๋ยวให้ช่างจันทร์เพิ่นปล่อยให้เนาะครับเนาะ <laughs> เฮานั่งเบิ่งอยู่เทิง ไปปล่อยปลาดุกใส่กระสังก่อนเด้อ อันนี้ก็เป็นกระสังที่ผมเตรียมไว้นะครับเนาะ ขนาดเมตรกว่าๆ คูณ 2 เมตร ประมาณนี้ครับ แข็งแรงทุกตัวเนาะครับเนาะ ปล่อยแล้วมันก็แล่นลงไปเลย พู้น อยู่ในใต้กระสังครับพู้นเนาะครับ อันนั้นปลาดุกแม่นบ่ ปล่อยถืกอยู่บ่ล่ะ หว่างหั้นนี่
ก็ปลาดุกตัวละบ่ได้เอาลงห้อย
<laughs> เออ แม่น แม่น
ปลานิล
ตัวนี้ปลาหยังนี่ ปลานิลบ่ หันมาทางพี้ให้เบิ่งนำแหน่ โอ้ย แข็งแรงทุกตัว แข็งแรงทุกตัว นึกว่าเพิ่นสิฟูอ่องลองแม่นตัวนี้ ไอ้ปลาดุกนี่ก็สิมีอยู่ถุงหนึ่งเนาะครับเนาะ ถุงหนึ่งมีอยู่ เพิ่นให้มาถุงละ 110 โต 100 บาทนะครับ อันนี้ปลานิลนี่ จิตรลดานี่เพิ่นให้ถุงละ 120 ตัวนะครับ 120 ตัวต่อ 100 บาท แล้วก็ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนี่ตัวละบาทนะครับ แต่ว่านี่ผมซื้อนี่ หกถุงนี่ 500 บาท เพิ่นแถมถุงหนึ่งไปเลยว่าซั่น ผมก็เลยเอานะครับ หกถุง 500 บาท นี่ก็ปลานิลนะครับ จิตรลดา 1
กรมประมงได้ ทางกรมประมง
เฮาบ่ได้ไปเอาอยู่ เฮาไปเอาอยู่กรมประมงนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อของกรมประมง เฮาซื้อของไอ้หยังล่ะ เกษตรกรเพิ่นเอาไปขายอยู่หั่น ผู้เพาะพันธุ์เลี้ยงปลา ก็ยังลอยขึ้นเบิ่งอยู่นะครับเนาะ แข็งแรงทุกตัวนะครับ นึกว่าจะมีการตายบ่แม่นเลย อันนี้ผมก็เอามาลอยน้ำไว้ประมาณ ตะเพียนนั่นแหละ ปลาปากอันเดียวกันนะ อีสานเฮาเอิ้นปลาปากนะครับ ภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นตะเพียนนะครับ พุ้นครับพี่น้องครับ ผมแล่นไปแล้วพุ้น พุ้นครับ พุ้นเป็นหมู่เลยครับ พุ้น เกือบกลางสาครับ ไปพุ้น เลาะเก่งเป็นหยังครับ อันนี้ก็นิลนะครับ นิลจิตรลดา โอ้ มีตัวตายอยู่ตัวนี้ครับ นี่ ลอยอองลองเลยสองตัว บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ คือว่าเพิ่นแถมให้อยู่ ร้อยละ 20 แหม พุ้นไปเป็นหมู่เลย ไปเป็นหมู่เลยครับ เห็นบ่ พุ้นครับ พุ้น อู้ นวล อุ้ย ไปเป็นหมู่เลยพุ้น อันนี้สระนี่ผมก็เตรียมอาหารให้เพิ่นนะครับ ผมเอาฟางนะครับ ลงประมาณสองสามรถเข็นนะครับ แล้วก็ขี้วัวกระสอบหนึ่ง เอาลงใส่มุมพุ้นนะครับ มุมสุดเทิงๆ พุ้นครับ เอาลงไว้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วครับ ผมก็จั่งไปเอาปลามา เพื่อให้เพิ่นสร้างอาหารนะครับ เกิดแพลงก์ตอนขึ้นมา ให้เพิ่นได้เป็นอาหารของปลา อันนี้ปลานิลก็สิมีอยู่ ปลานิลนี่สี่ถุงนะครับ ปลานิลจิตรลดานี่สี่ถุง ถุงละ 120 ตัว แล้วก็ปลาตะเพียนนี่ถุงละ 100 นะครับ สองถุง อันนี้เป็นถุงสุดท้ายนะครับ คือปลาตะเพียน ปล่อยรวมกันเลยนะครับ กับปลานิล เพราะว่าเพิ่นเป็นปลากินพืชคือกัน ตระกูลเดียวกัน คล้ายๆ ปลาชนิดเดียวกันนะครับ คล้ายๆ ปลาเดียวกัน เบิดแล้วเนาะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ